สวัสดีครับ พีเพนะครับผม พีเพจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับผมหลังจากที่พีทำการรับสินค้ากับเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด หรือว่าตัว iPad ซี พี ยู A สิบหก ในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่น Base Model กับตัว Gen Series ที่พีรู้สึกว่าราคาคือคุ้มจริง ความจุตัวนี้พีซื้อมาราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท กับความจุตัวนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะ ส่วนตัวพีสั่งมา สอง กล่องผมนี้ พีสั่งมาเป็นสีฟ้าผมตัวนี้บอกเลยว่าพีสั่งซื้อมาด้วยเงินของพีทุกบาททุกตังค์ผมนี้ พีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด ใต้คลิปนี้ให้นะครับ บอกเลยว่าสเปคตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริง และพีก็จะขอแนะนำในการสั่งซื้อที่ตะกร้าสินค้าใต้คลิปของพีเช่นกัน เพราะว่าพีทำการกดสั่งผ่านตะกร้า แล้วก็ลองเช็คราคาล่าสุดทางแอปส้มแอปฟ้าตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนะครับ บางครั้งนะครับผมราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลองมาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไร ลองเช็คราคาล่าสุดดูและโปรโมชั่นล่าสุดดูนะครับ นี่อันนี้คือภายนอกกล่องของตัว iPad Gen สิบเอ็ด นะครับ นี่ อันนี้พีสั่งออนไลน์มาเช่นกัน ผมเพิ่งพีสั่งมาสองเครื่องนะครับ นี่ครับ บอกเลยว่าตัวภายนอกกล่องคือดีไซน์ก็มีความสวยงามเป็นวอลเปเปอร์ของตัว iPad Gen สิบเอ็ด นะครับผมตัวนี้นะนี่ครับ จะมีโลโก้ ซึ่งโลโก้จะตามสีของตัวเครื่องตัวอย่างเช่น สีเหลืองก็เป็นสีเหลืองตัวอย่างเช่น พีสั่งซื้อมาเพิ่มเป็นสีฟ้าผมก็เป็นสีฟ้านะผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงแล้วก็ผมหน้าจอก็ตามสีเหมือนกันผมอันนี้เป็นสีฟ้าเห็นไหมว่าตัวนี้จะแตกต่างกันเป็นสีฟ้านะบอกเลยว่าโปรโมชั่นตอนนี้คือเยอะจริง ถ้ามีของรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย เพราะว่าโปรโมชั่นราคาเรทไม่ถึง หนึ่งหมื่น ให้มาถือว่าจัดเต็มมากโคตรคุ้มครับนี่ เดี๋ยวผมพีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ thai จริงๆนะครับผมนี่ความจุ หนึ่งสองแปด iPad A สิบหก รุ่น Wi-Fi นะครับ มาดูว่าตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรผมทีนี้พีผมใช้งานมาแล้วสักพัก ผมบอกเลยว่าพีเลยสั่งซื้อมาแกะกล่องให้ชมเลยว่าพีกดสั่งซื้อที่ออนไลน์จริงกับราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าเรทราคา เก้าพัน กว่าบาท บางคนอาจจะกดได้ราคาเรท เก้าพัน ก็มีนะครับ นี่ครับผม มาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ อันนี้คือการห่อมาผม ซึ่งตัว iPad ห่อมาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมตัวแพคเกจจิ้งที่มีความหรูหราในการห่อนะครับ นี่อันนี้คือ iPad นะผม ซึ่งพีจะขอให้ดูก่อนว่าอุปกรณ์ให้มาเป็นอย่างไรบ้างนะผม ซึ่งผมอันนี้ก็คือแถมตัวมาให้เราผมตัวนี้นะครับผม ซึ่งเป็นคู่มือเนาะ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ thai นะ คือเป็นเครื่องศูนย์ thai ปลอดภัย แล้วเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนะนำว่าอย่าค้นหาเองกดซื้อผ่านลิงก์ที่พีหรือว่าตะกร้าที่พีปักให้ผมเท่านั้นนะ เป็นของแท้ศูนย์ thai ครับ อันนี้คือตัวสายชาร์จผมเป็นสายชาร์จพอร์ต Type C to C ครับ ให้เรามาดีมากในการดีไซน์ผมตัวนี้นะครับ นี่ เป็นแบบผ้าด้วยซึ่งมีความทนทาน ซึ่งดีกว่าแบบเดิมนะผมตัวนี้นะครับ นี่ พี่รู้สึกว่าตัว iPad Gen สิบ เนี่ย คือแบบสเปคไม่ได้จัดจ้านเหมือนกับ iPad Gen สิบเอ็ด นะ เสียดอัปเกรดมาเยอะมากจาก ซี พี ยู A สิบหก ตัวนี้บอกเลยว่าพี่ผมเคยทดสอบในการใช้งานมาเรียบร้อย เล่นเกมในการปรับสูงสุดบอกเลยว่าสุดจริง แล้วก็แถมหัวชาร์จครับ เป็นหัวชาร์จเป็นพอร์ต Type C ขนาด ยี่สิบ วัตต์ให้เรานะครับ ถือว่าให้มาจัดเต็มมาก อันนี้คุณภาพบอกเลยว่าสุดจริงครับ นี่ กล่องก็จะมีประมาณนี้ผมสำหรับใครแบบถามมาเยอะมากว่าพี่ใช้ปากกาของยี่ห้ออะไรในการใช้งานกับ iPad ทั่วไปว่าจะเป็น iPad Air iPad Pro หรือว่า iPad Gen พี่ใช้ของยี่ห้อตัวนี้ ราคาเรท สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย จนถึง หกร้อย พี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปให้ขีดเขียนดีมากนะครับ ตัวนี้นี่ครับผมให้ดูเลยว่าตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับผมตัวเครื่องนะนี่ครับ ซึ่งพีทำการเช็คตัวเครื่องมาแล้ว ถือว่าตัวนี้ห่อมาดีมาก คือห่อมาดีจริงครับ คือแบบดูครับผม bubble bubble ห่อมาแน่นหนามาก ซึ่งพีอันนี้สั่งซื้อมาตัวที่สองนะครับ นี่ คือห่อมาดีจริง อันนี้ขอชื่นชมการห่อครับ อันนี้คือการเก็บ detail ผมในการตัวเครื่องในการออกแบบนะครับ นี่ โปรโมชั่นตอนนี้ เก้าพัน กว่าบาทคุ้มจริงครับ ถ้ามีของนะ rate หมื่นเอ็ด หมื่นสอง ส่วนตัวนะมุมมองก็ถือว่าคุ้มค่าเช่นกันนะครับ นี่ครับผม อันนี้ผมในการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ให้เรามาถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ ด้านบนผมลำโพงในการดีไซน์คือหนึ่งคือสองคือสามคือสี่ครับผม แล้วก็ตัวนี้มีการสแกนมือบริเวณที่ปุ่ม power แล้วก็เป็น Touch ไอ ดี ด้วย ถือว่าให้มาดีมาก กล้องหลังตัวนี้ สี่ เค สิบสอง ล้าน สามสิบ เฟรม หรือว่า หกสิบ เฟรมในการปรับถ่ายวิดีโอ ถือว่าให้เรามาสุดจริงครับ นี่ อันนี้คือปุ่ม power ปุ่มลดเสียงและปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ พี่ผมจะทำการขอเปิดตัวเครื่องเลยนะครับ เนี่ยผมในการกดปุ่มเครื่องแล้วก็กดปุ่ม power ค้างไว้ผมตรงนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าพี่ทำการ set up ตัวเครื่องแล้ว มันสามารถทำการโคลนแอปพลิเคชันที่กับอีกเครื่องนึงเครื่องเก่าเรามาเครื่องนี้ได้ ซึ่งบอกเลยว่ารวดเร็วทันใจมากในการส่งต่อข้อมูลหรือว่าในการโคลนเครื่องนะครับนี่ซึ่งอันนี้พี่ก็ใช้ default อีกตัวหนึ่งในการโคลนเข้านะ ถือว่ารวดเร็วทันใจมากนะครับผมในการใช้งานนะครับ หน้าจอให้มาเป็นหน้าจอสิบนิ้วผมตัวนี้กับ refresh หกสิบ เฮิร์ตซ์ส่วนตัวใช้งานมาถือว่าโอเคมากเลยครับผม เล่นเกมเนาะ อาร์ โอ วี ผมพีสัมผัสตัวนี้มาแหละ ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ เกม Genshin Impact ปรับสูงสุดสบายหายห่วง พับจี ปรับเป็น Ultra เอช ดี อาร์ สบายหายห่วงนะครับ แล้วก็เกม Free Fire ปรับสูงสุดถือว่าตัวนี้สบายหายห่วงนะครับผม หลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้มา confirm เลยว่าใช้งานโคตรดีแล้วเจ๋งจริงครับ นี่ ตัดต่อแอปผ่าน LumaFusion ตัวนี้ถือว่ามีความ smooth ในการตัดต่อมาก ซึ่ง confirm ว่าใช้งานโคตรดี render ไฟล์ออกมามีคุณภาพมากครับผม หลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มา confirm เลยว่าครบจริงครับ ซึ่งอันนี้พี่ทำการโคลนแอปพลิเคชันนะผมกับตัวนี้มาแล้วแหละ มันจะมีรูปเก่าที่อยู่ในแท็บเล็ตอีกเครื่องเก่าที่พี่ใช้งานตัว iPad เจ็ดสิบเอ็ด อีกตัวผม ซึ่งพี่ใช้งาน สอง ตัวนะ iPad เจ็ดสิบเอ็ด คือพี่ชอบ skin tone ของกล้องมาก นี่ กล้องจับโฟกัสมาดีมากผมตัวนี้ขอชื่นชมเลยว่าจับโฟกัสได้ดีพอสมควรนะครับ นี่ บอกเลยว่าใช้งานง่ายทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง skin tone ก็ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับ ซึ่งพี่ทำการถ่ายรูปมาแล้วแหละครับ พี่ก็ส่งต่อข้อมูลจากตัว เจ็ดสิบเอ็ด ของพี่อีกเครื่องนึงมายังเครื่องใหม่ผมบอกเลยว่าในการถ่ายรูป skin tone ถือว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มมาก พี่ชอบในการถ่ายรูปทั้งตัวนี้บอกเลยว่าในการจับโฟกัสให้เรามาจัดเต็มจริงครับ แล้วสีสันถือว่าสุดยอดมากตัวนี้นะครับ นี่ โคตรสุดอะ พี่ชอบมากในการใช้งานครับ บอกเลยว่า the best ของ the best สำหรับการแกะกล่องครั้งนี้รู้สึกว่า happy มากกับงบ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมา ตัวนี้บอกเลยว่าความเร็วในการเข้าแอปสูสีกับ iPad Air iPad Pro ถือว่า iPad Gen สิบเอ็ด ในปีนี้ถือว่าสุดยอดมาก ซึ่งพี่ทำการซื้อมาอีกเครื่อง รอชมคลิปแกะกล่องกับสีน้ำเงินได้นะผมตัวนี้ อันนี้เป็นสีเหลืองที่แกะกล่องให้ดู ซึ่งพี่สั่งซื้อมาสองเครื่องผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีนะ